โอเค ถ้าสมมติว่าเราจัดบ้านให้สะอาดเรียบร้อย จะเป็นยังไงคะ
ถ้าเราจัดบ้านสะอาดเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็จะไม่มีฝุ่นเกาะเวลาแขกมา แขกก็จะดีใจ แล้วเราก็จะภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำให้บ้านสะอาดด้วยค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลย ดูสวยงามสบายตาไหมคะ
เราแล้วเวลาเพื่อนมาใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนทำรก ถ้าเพื่อนชอบเก็บเราก็ช่วยเพื่อนเก็บด้วยค่ะ
โอ้โห มีเพื่อนมาช่วยเก็บของในบ้านอีก เยี่ยมมากเลยเพื่อน เยี่ยมมากเลยค่ะ ปรบมือให้น้องซาร่าหน่อย เย้
พี่มะปรางค่ะ น้องซาร่าค่ะ
น้องซาร่ากับพี่มะปรางจะมาทำอะไรคะวันนี้
เก็บของเล่น
เออเก็บของเล่นไหนเราไปดูของเล่นกัน ตะแด
เป่าได้ด้วย
โอ้นี่มาสุสานของเล่นที่ โอเคโอเคนะคะโอเคค่ะ
อี
น้องซาร่าทำอะไรอะคะ
ขูดสีออกค่ะ
โอ้โห ขูดสีออก สีเลอะ แห้งกรังอยู่ตรงนี้นานมากแล้วเนี่ย แล้ววันนี้อยากจะ
มันก็ยังพูดออก
มันก็ยังพูดออกอยู่เหรอเนี่ย โอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ
แต่ว่ามันไม่เลอะคู่กันมันแค่ติดคู่กัน
แล้วหนูเอาอะไรขูดเนี่ยคะ
คู่กัน
ใช้ผู้กันขูด
คู่กันที่เพื่อนกาวมาแล้ว
ผู้กันที่เคลือบกาวมาแล้ว เอามาขูดสีให้ออกนะคะ อ๋อ เหนื่อยมากเลย
ของหนูใกล้ออกแล้วดูดิ เป็นผงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ เป็นผงๆใกล้จะออกแล้ว
แล้วก็ใกล้เสร็จแล้ว
อืม ดูฝั่งนี้มั่ง พี่มะปรางก็เก็บใส่ถุงไว้ก่อน ค่อยๆทำ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรมั่งเนี่ย มีกีตาร์ช้างน้อย โอ้ยังใช้งานได้อยู่
ใส่ถ่านแล้ว
อันนี้อะไรคะ
คุกกิ้งเปิดไม่ได้แล้วพี่เปิดไม่ได้แล้ว
เปิดไม่ได้แล้ว นี่เพิ่งได้
ทานหมดทานหมด
อ๋อ ถ่านหมด เดี๋ยวเราไปเติมถ่านหมด ต้องเปลี่ยนถ่านมัน
นี่ทิ้งเลยไหม ของ DIY นะคะ แล้วค่ะพรุ่งนี้ค่อยมาทำใหม่ให้สำเร็จ
พรุ่งนี้ค่อยมาทำใหม่ให้สำเร็จกว่านี้นะคะ ตอนนี้วันนี้ก็ถือว่า สำเร็จด้วยดีเรียบร้อย โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย